นี่น้องเงียบๆหน่อยได้ไหม
น้องสาวเด็กมันเล่นเกมเนี่ยก็อย่าไปถือสามันดิ
แต่มันเสียงดังรบกวนคนอื่นเขา
รบกวนยังไงวะ คุณใช้หูกินข้าวเหรอ ก็ไม่นี่
นี่นาย
อ้าวพี่ปัดเท้าผมทำไมอ่ะ
ก็เท้ามันชี้มาทางพี่พี่กินข้าวอยู่ไม่มีมารยาทพ่อแม่ไม่สั่งสอน
พ่อเขาด่าพ่ออ่ะ
อ้าวน้องปากดีนี่หว่าเดี๋ยวเขาตบสั่งสอนสักทีดีไหมฮะ
ตบแล้วจูบด้วยนะพ่อขยี้ขยี้บดบด
ทุเรศ
มันโถ่เอ้ยป๊อตนี่หว่า
น้ำมาแล้วค่ะ
โอ้ยขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ
คุณพูดถึงอะไรเหรอคะ
อ๋อพี่หมายถึงนมปั่นน่ะพี่ไม่ได้หมายถึงขาน้องเลยนะจริง
น้องทำอะไรอ่ะพี่เห็นนะ
มีอะไรเหรอคะคุณลูกค้า
น้องคนนี้อ่ะแอบถ่ายใต้กระโปรงของคุณ
จะบ้าเหรอพี่ผมทำมือถือตกผมก็เลยก้มไปเก็บ
คุณอย่ามาโทษลูกผมนะลูกผมเนี่ยเป็นเด็กดี
งั้นพี่ขอมือถือหน่อยพี่ขอดูรูปภาพ
เฮ้ยไม่ได้ดินี่คุณจะมาละเมิดสิทธิส่วนบุคคลผมกับลูกเหรอ
ฟ้องตำรวจนะ
ผมว่าคุณกับผมอะต่างคนต่างอยู่ไปเถอะจะมากวนผมกับลูกอะไรนักหนาวะฮะ
ก็พวกคุณทำตัวไม่ดีเองอะ
พี่นั่นแหละขี้
นี่น้องมันจะมากเกินไปแล้วนะ
ใจเย็นก่อนนะคะฉันไม่อยากให้ร้านมีปัญหา
ว้ายกลับไปนั่งที่ตัวเองเลยไปเฮ้ย ขี้
น้ำส้มไหมจ้าน้ำส้มจ้า ช่วยหน่อยนะจ้าน้ำส้มจ้าน้ำส้มหวานๆเลยจ้าช่วยหน่อยนะจ้า
เฮ้ยกูไม่เอาหรอกมึงจะไปไหนก็ไปไป
ช่วยอุดหนุนผมหน่อยนะครับพี่ผมจะเอาเงินไปเลี้ยงลูกครับช่วยหน่อยนะครับ
กูบอกว่าไม่เอาไง มึงจะไปที่ไหนมึงก็ไป
นอกจากจนและยังหูหนวกอีกพ่อผมบอกว่าไม่เอาไง
ช่วยผมหน่อยนะครับพี่นะครับสักขวดหนึ่งก็ได้ครับช่วยผมหน่อยนะครับ
อย่าไปซื้อนะพ่อสกปรกกินแล้วเดี๋ยวเศษดินติดคอ
มึงอยากให้กูซื้อป่ะ
พี่จะซื้อเหรอครับ
เดี๋ยวกูซื้อให้ก็ได้เดี๋ยวกูซื้อหมดเลย แต่มึงกราบส้นตีนกูก่อนเนี่ย
ได้ครับได้คร
เฮ้ย มึงอีกแล้วเหรอวะ ยุ่งอะไรนักหนาเนี่ย
ไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อ ไม่เห็นต้องแกล้งพี่เขาเลย
ใครแกล้ง ก็มันอยากขายของอ่ะ มันก็ต้องตามใจลูกค้าดิ
ทำตัวสะทุน
เฮ้ย มึงพูดว่าไงนะ
พี่คะ เดี๋ยวหนูเหมาหมดนี่เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้บิลค่าอาหารของลูกค้านะคะ
เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ค่าข้าวนี่มันค่าอะไรวะทำไมมันแพงจังอะ
ค่าบริการค่ะ
เฮ้ย บริการอะไรวะ กูมาแดกข้าวเนี่ย มึงต้องบริการกูอยู่แล้ว กูต้องมาจ่ายค่าหาเหวอะไรอีกเนี่ยฮะ
แต่ว่ามันเป็น service charge ของทางร้านนะคะ ทุกร้านเขาก็ทำกันแบบนี้ค่ะ
เขาให้จ่ายก็จ่ายเถอะค่ะ แต่ถ้าไม่จ่าย ฉันจะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
กูไม่จ่าย แล้วใครจะทำไมกับกูอะ
แต่ถ้าเจ้าหน้าที่มา ฉันจะแจ้งข้อหาลูกชายของคุณน่ะ แอบถ่ายใต้กระโปรงด้วยเลย
เออ จ่ายเถอะนะพ่อ นะนะ
โอ้ย
อย่าคิดว่าฉันโง่นะคะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ